สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมาไขปริศนาในประตูชิ้นนี้กัน นี่ประตูนี้ ระหว่างที่เรากำลังเดินมาเราเห็นแอบประตูนี้ ไม่รู้มันมาจากไหน เพื่อนฉันถามกันว่า ประตูนี้เธอสร้างหรือเปล่า ฉันก็บอกว่า ฉันไม่ได้สร้าง ไม่รู้ ไม่มีใครบอกว่าฉันสร้างเลย ไม่รู้ก็เลยจะมาไขปริศนาเจ้าประตูนี้ ประตูมิติหรือเปล่า เดี๋ยวทุกคนนับถึงสามนะ นับถึงสามแล้วเราต้องไป ประตูนี้ต้องไขปริศนาให้ได้ หนึ่ง สอง สาม ย่า ย่า เอ้ย เดี๋ยว เอ๊ะ ดูเหมือนว่าฉันจะไขปริศนาผ่านได้หนึ่งอย่างก็คือ คิดไว้แล้วล่ะ ว่ามันคือ Roblox ใช่ไหม Roblox มาได้ไงวะ เออ ได้ไงเนี่ย Roblox ว้าว มันคือ map อะไรอะ ไปดูดิ อุ้ย ทำไมคนอื่นเขาแต่งตัวเป็นเชฟ คนนี้ต้องการพิซซ่าเหรอ ฮะ อย่าบอกว่า เห็นแล้ว นี่มันร้านพิซซ่านี่ดา เย้ย แล้วเรามาทำอะไรอยู่ที่นี่ล่ะเนี่ย ทำยังไงดีเนี่ย ไม่รู้ ให้เราทำได้ยังไง เห็นคนอื่นส่งพิซซ่าแล้วอยากไปส่งบ้าง ไปส่งดีกว่า อะไรเนี่ย ไม่รู้ ไปก่อน ทำไมพิซซ่านั้นมันเหลืองอะ เพื่อน ถามหน่อย เดี๋ยวนะ พิซซ่านี้มันบั๊กหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อนอย่าแย่งสิ งั้นเราเป็นคนส่งนะ โอ้ เยอะจัง ต้องรออีก ไม่คิดจะส่งน้ำเลยเหรอ อ๋อ เห็นละ โอ้ โอ้ เยอะมากเลย ภารกิจเราเยอะจัง หมดแล้วใช่ไหมเพื่อน หมดแล้วเหรอ โอเค เดี๋ยวเราไปละ แล้วเราจะส่งด้วย โอ้ ทำไมรถเป็นอย่างนั้นอะ อ่ะ เอาคันนี้แล้วกัน ปื๊ด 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 โอ้ย ชน <laughs> ไป ให้เราไปส่งที่ไหนบ้าง A2 เหรอ แล้วตรงไหนคือ A ตรงนี้หรือเปล่า อันนี้ B2 แล้วตรงนั้นล่ะ ใช่ A หรือเปล่า อันนี้ C2 ไม่ใช่หมดเลยอะ อาจจะไปทางนั้นก็ได้ อุ๊ย ตำ อุ๊ย บ้านของคนไหนก็ไม่รู้แล้วนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย นี่น่าจะใช่แล้วล่ะ A2 เหรอ เพราะงั้นเราก็ต้องลงไปลงไป อุ้ยอุ้ยอุ้ย ใช่ ถูกต้องแล้ว อันนี้แหละ โอเค ส่ง อ๋อ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ ต่อไป A3 A3 โอ้ คนนี้ทำไมสั่งเยอะจังเลย สั่งเยอะนะเนี่ย ขอคุยกับพ่อก่อน โอเค คุยกับพ่อเสร็จแล้ว อ่ะ น่าจะบ้านหลังนี้แหละ ใช่ไหม โอ้ใช่ อ่ะ โหลคะ เจ้าของบ้านอยู่ไหมคะ เฮ้ย อยู่ไหมเนี่ย โอ้ ต้องถือก่อน อ่ะ อ่ะ นี่ค่ะ โอ้โห นึกว่าเจ้าของบ้านไม่อยู่ ที่แท้ต้องถือของก่อน โอเค ส่งเสร็จแล้ว ทำไมงานเยอะจัง ตังอาจจะได้เยอะก็ได้ คิดดีคิดถูกนะ บ้านหลังนี้ใช่ไหม ใช่ บ้านหลังนี้ อ่ะ ค่ะ ค่ะ ต่อไป B4 กับ B3 โอเค เริ่มจาก B4 กันเลย เป็นน้ำ ก็ต้องมาส่งด้วยเหรอ หวังว่าเราดูผิดใช่ไหม <laughs> แปลกๆนะ เฮ้ย เดี๋ยว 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 ใครขับเนี่ย รถเรา เฮ้ย มีคนขโมยรถเรา ผู้ชมดูมันเป็น ห้ามนำเป็นตัวอย่างเด็ดขาดเลย ชนคนอื่นเนี่ย แล้วกับคนนั้นก็ขโมยรถเราไปแล้ว อ้าว เดี๋ยว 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 นี่มันบ้านเราแล้วทำไมเราส่งให้ตัวเอง เอ้า นี่เรานะเนี่ย เดี๋ยวแกเป็นใคร แกเป็นใคร นี่มันบ้านฉัน อะไรเนี่ย หลอนแล้ว เฮ้ย เริ่มหลอนแล้ว กลัวว่ะ กลัวแล้ว เฮ้ย จะนอนแล้ว ขอนอนหน่อยแล้วกัน ขอฮิว ขอ ฮิว ขอ ฮิว ขอ ฮิว ขอฮิว ขอฮิว ขอ ฮิว ขอฮิวเฮ้ยเสียงอะไรเนี่ย เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยว แล้วเราอยู่ที่ไหนเนี่ยจำได้ว่าเราอยู่บ้านตัวเองนี่ หรือเราฝันไป ไม่ใช่แล้วล่ะ เอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยทำไมเรามีไม้ มีอะไรนี้ด้วยอ่ะ ไม่รู้ดิ อะไรอ่ะ เขาเป็นอะไรอ่ะ ทำไมมีปืนเสียงดังเลยอ่ะ อะไรเนี่ยอุ้ย สีขาวนี่ไม่น่า แบบ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวคนนั้นไม่เป็นไรอ่ะ ต้องไปเช็คดีกว่าเฮ้ย อะไรอ่ะ ทำไมทุกคนเวลากลายเป็นคนหน้ายิ้มเลยอ่ะ ไม่น่ากลัว ทำไมมันทางทะเลอย่างนี้ เราต้องหนี เราต้องหนี เฮ้ย มันน่ากลัว จะตายแล้ว โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่อะไรเนี่ย โอ้โห ไม่น่าทำไมเป็นอย่างนี้ มันเป็นอะไรเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นเพื่อน เอ๊ะเราไปดูหน่อยดีกว่า เฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ มันเป็นตัวอะไร อุ้ย นี่เดี๋ยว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  อะไรอ่ะ เฮ้ย อะไรอ่ะ อะไรอ่ะทำไมเพื่อนไปจัดการอ่ะ เพื่อนอย่าตีเขาดิ เฮ้ย เดี๋ยวเพื่อน ทำไมเพื่อนต้องโจมตีเขาด้วยอ่ะ อุ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยว มันอะไรอ่ะ ทำไมหลอนจัง ตามไปหน่อยดีกว่า เผื่อเกิดเรื่อง อุ้ยเขาตาย เฮ้ยทำไมเขาตายอ่ะ เพื่อนตีเขาทำไม เพื่อนจะตีเขาทำไม เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย คนนี้เขากอดคนนี้อ้าช่วยด้วย ช่วยด้วยเพื่อน เอ้า เพื่อน เฮ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ยอ้า อ้าอ้าอ้า เฮ้ย เราฝันอะไรกันแน่เนี่ย เฮ้ย โอ้ โอ้ เฮ้ย ฉันอยากกลับจากที่นี่แล้ว ฉันกลัว ฉันฝันอะไรแปลกๆเนี่ย เฮ้ย แล้วตอนแรกฉันจะ คือฉันอะไปอยู่ที่ไหนก็ไม่รู้อะ คือแบบอะไรแน่เนี่ย โอ้ย ไม่ไหวแล้ว โอ้ โอ้ อะไรอะ เฮ้ย ทำไมเรากลับมาที่นี่แล้วเหรอ เฮ้ย โอ้ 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 ประตูมิตินี่มันอันตราย อันตราย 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 หนีก่อน บ๊ายบาย ทุกคน ขอตัวลาไปแค่นี้แหละ บาย